วันนี้พาออกมาข้างนอกนะคะ ในป่าค่ะ หลังบ้าน นี่นะคะ ป่าหลังบ้านค่ะ โดยความแห้งแล้งนะคะ ฝนไม่ตกเลย ฝนไม่ตกเลยค่ะ ดูนะคะ แห้งกรอบมาก แล้วก็อันนี้เป็นชันเนินเขาค่ะ เราก็เดินลงเขาไปนี่นะคะ ทางโน้นก็จะเป็นแม่น้ำ เราก็จะเดินลงเขาตรงนี้ค่ะ สำรวจดูว่าเป็นยังไง แล้วมันก็กรอบมากนะคะ เสียงเดินก็ดังนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตกนานมาก สองเดือนสามเดือนค่ะ นี่ค่ะ เราก็ต้องเดินระมัดระวังนะ เพราะว่ามันเป็นทางชันเนาะ ลงเขานะคะ หัวเข่าก็ไม่ค่อยดีค่ะ แต่ก็อยากลงอยากเดินค่ะ เพราะว่าอยู่แต่ในบ้านก็แสนจะรำคาญเนาะ ก็เลยออกมาเดินชมบรรยากาศนิดนึง เราก็มาเดินลงเขาตรงนี้เนาะ เรามาเดินลงเขาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขานะคะนี่ เราอยู่บนเขาเนาะ ต้นไม้นี่ก็ล้มตายมาเนาะ มันแห้งมาก เราก็ต้องเดินลงแบบระมัดระวัง นี่ก็มีรอยกวางค่ะ เป็นทางกวางเดินนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ นี่นะคะ เป็นทางกวางค่ะ กวางอยู่นี่นะคะ ตรงนี้ เห็นไหม แล้วมันเป็นชันเขานะคะ เขาเขา นี่ค่ะ เป็นชันเขานะคะ ที่เราเดินลงมานี่เห็นไหมคะ นี่ นี่เราเดินลงมาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ค่อยๆเดินลงมาเนาะ เราจะเดินลงไปข้างล่างเนาะ ข้างล่างนู้นนะคะ ก็ต้องระวังลื่นเนาะ แล้วก็จะมีรอยกวางเดินค่ะ เป็นทางเดินเป็นเส้นเส้นเส้นนะคะ นี่ค่ะ ทุกปีเราก็จะมาเก็บเห็ดอยู่แถวนี้นะคะ ทุกนี้ก็จะมีเห็ดขึ้น แต่ว่าปีนี้ไม่น่าจะมีเพราะว่าแห้งเหลือเกิน ฝนไม่ยอมตกมาตั้งสองเดือนแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้ และที่เห็นเขียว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 นี่ก็เป็นต้นโบลแบร์นะคะ บลูเบอร์รี่ค่ะ เราก็พูดภาษาสวีเดนเนาะ ต้นโบลเบอร์รี่ค่ะ ซึ่งเขาก็ได้มีออกดอกแดงๆ ออกลูกแดงๆ แต่ว่าไม่เยอะ ปีนี้น่าจะแล้งอีกแล้วนะคะ ที่เห็นเขียวๆนั่นก็บลูเบอร์รี่นะคะ เรากำลังมองหาทางลงเนาะ นี่ค่ะ เราจะลงตรงนี้นะคะ เราจะลงตรงนี้นะคะ ด้วยความระมัดระวังเนาะ ปกติเราก็จะมาหาเก็บเห็ดแถวนี้แหละค่ะ ก็พอจะได้แกงเนาะ แถวนี้ ก็พอมีเห็ดขึ้นถ้าฝนตกเนาะ แต่ถ้าฝนไม่ตกแบบนี้ก็ไม่ได้กินอะไรเลยค่ะ บลูเบอร์รี่ก็ไม่มีให้เก็บเนาะ นี่ค่ะ เราก็เดินลงมาเมื่อกี้นี้นะคะ นี่วะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ นี่เด้อ เราเดินลงเขามาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นบลูเบอร์รี่ก็ไม่มีดอก แห้งแล้งค่ะ ปีนี้ไม่มีดอกไม่มีลูกติดนะคะ บลูเบอร์รี่ค่ะ สีเขียวๆนี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าสงวนของเขตอำเภอค่ะ ก็เป็นที่อาศัยของพวกกวางนะคะ ก็จะมีรอยกวางเดินปกติเราก็จะเดินเก็บเห็ดแถวนี้ พอจะได้แกงเวลาเราอยากแกงเราก็ออกมาเก็บแถวนี้นะคะ นี่ค่ะ บลูเบอร์รี่ก็อยู่ข้างล่าง แถวนี้ป่าบลูเบอร์รี่ค่ะ แล้วก็เห็ดนะคะ เก็บเห็ดเก็บบลูเบอร์รี่ค่ะ แถวนี้ นี่ค่ะ ต้นบลูเบอร์รี่เขียวไปหมดเลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ต้นบลูเบอร์รี่ข้างล่างนู้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเดินลงมาเก็บตรงนี้ ตรงนี้จะเยอะมากเห็นไหมเขียว ต้นสนก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ นี่โอ้ยยุงตัวใหญ่ สนก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ นี่ เราก็ไม่ได้เรียนรู้ชื่อทั้งหมดมันจำยาก เราก็เรียกแต่สนสนกันเนาะ เรียกแต่สนสนกันอย่างนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ ปีนี้แห้งแล้งมากค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศหลังบ้านนะคะ ป่าบลูเบอร์รี่และป่าสน ที่เราเดินลงมาจากเขานี้นะคะ จากบ้านเราตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ มาให้ชมนะคะ ป่าเห็ดด้วยค่ะ ป่าเห็ดป่าบลูเบอร์รี่ค่ะ นี่ค่ะ เขียวไปหมดเลยนะคะ บลูเบอร์รี่ค่ะ และก็ป่าเห็ดค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ